โอ้โหผมโดนมันตี ตกโหกินไม่ทันตายเฉย ครับตอนนี้ผมก็ยิงเสา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้เวลาฆ่ามันแล้ว ทุกผู้ชมครับตอนนี้มันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหกว่าจะฆ่ามันได้ใช้เวลาเหมือนกันนะครับเนี่ย นั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย